สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมในรายการน้องกรเกมเมอร์แล้ววันนี้ผมก็จะมาแนะนำห้า map ดาบพิฆาตอสูร Ep สอง จะมี map อะไรกันบ้างไปรับชมกันเลย map ที่ หนึ่ง Demon Blade Tycoon map แบบนี้ก็จะเป็นแนวสร้างตึกสร้างบ้านเพื่อที่เราจะเอาชีวิตรอดจากเพื่อนบ้านนั่นเอง โดยวิธีเข้าไปเล่นนั่นคือเราเข้าไปปุ๊บเราสามารถกดตรงปุ่ม warp จากนั้นเราก็ warp ไปที่ฐานที่เราอยู่ได้ พอ warp ไปที่ฐานที่เราอยู่เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเป็นทางด้านของนักล่าอสูรหรือว่าเป็นอสูรซะเอง พอเราเลือกเสร็จปุ๊บเราก็ต้องทำการหาตังค์เพื่อมาอัปเกรดบ้านเราให้บ้านเราแข็งแกร่งขึ้นเพื่อที่จะไม่มีใครมาลุกรานบ้านเรานั่นเอง ซึ่งแบบนี้ก็มีความน่าสนใจมากและมีความน่าเล่นและสามารถเล่นกับเพื่อนได้อีก สามารถเอาไป พี วี พี กับเพื่อนได้ หรือว่าจะช่วยกันกับเพื่อนเพื่อฆ่าพวก monster หรือว่าฆ่าพวกบอสใน map ก็ยังได้ หลังจากที่เราฆ่าพวก monster เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถนำเงินนั้นมาทำการบำรุงรักษาบ้านของเราได้ เช่นนำมาสร้างหลังคอกหลังคา หรือว่าเอามาอัปเกรดตัวละครของเราให้ตัวละครของเราสามารถใช้ skill นั่น skill นี่ได้นั่นเอง พอเราอัปเกรดบ้านไปถึงระยะหนึ่งแล้วเรามีของครบโหดๆเราก็สามารถไป arena กับเพื่อนได้ หรือว่าจะไปฝึก arena หรือไปฝึก combo ได้ พอเราฝึก combo หรืออะไรเสร็จแล้วเราก็สามารถไปสู้กับพวกบอสใน map นี้ได้ บอสใน map นี้ก็จะมีมากมาย เช่นบอสทันจิโร่ บอสข้างขึ้นข้างแรม บอสนั่นบอสนี่บอสนู่นเยอะแยะในเรื่องของดาบพิฆาตอสูรนั่นแหละ และนี่ก็คือ map Demon Blade Tycoon map ที่ สอง Demon Slayer Burning Ashes อ่านถูกปะวะ map แบบนี้นั้นก็จะไม่มีอะไรมากก็จะเป็น map แนวเก็บเวลฟาร์มนั่นเอง โดยขั้นตอนแรกเรามาเราก็แค่รับ quest และจากนั้นก็ไปจัดการอสูร ระวังอย่าไปหาตีพวกนักล่าอสูรที่มันเป็น bot นะ มันจะตามตีเราจะถึงลูกบวชเลยทีเดียว พอเรารับ quest มาแล้วเราก็ทำการจัดการอสูร โดยการต่อสู้กับอสูรนั้นก็จะมีทั้งการต่อสู้แนวใช้ combo น่าเล่น และก็ยังมีการกดป้องกันกดอะไรกดนั่นนี่เยอะแยะเลย และก็จะมีทั้งการเก็บตังค์ซื้อดาบหรือเก็บตังค์ทำปานหรือเก็บตังค์ซื้อพวกอะไรก็ตามที่มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และก็ยังมีทั้งการควบคุมลมหายใจหรือเรียกได้ว่ามานาหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เราสามารถกดใช้ skill ได้ดีขึ้น แล้วก็ยังมีพวกบอสใน map อีกมากมาย เช่นบอสมูซันบอสข้างขึ้นระดับที่หนึ่งเป็นต้น และนี่ก็คือ map Demon Slayer Burning Ashes อ่านถูกปะวะ map ที่ สาม Demon Slayer Midnight Sun Demon Slayer Midnight Sun ซึ่ง map แบบนี้นั้นมีความน่าเล่นและน่าสนใจเป็นอย่างมาก เปิดเข้าเกมมามันก็จะทำให้เราฝึกต่อสู้โดยเสาหลักแห่งไฟ เพื่อที่เราจะได้แข็งแกร่งขึ้น โดยเข้าเกมมามันก็จะสอนให้เราใช้ skill การฟันหรือการป้องกันอะไรเป็นต้น ถ้ามองเผินๆแล้วมันก็อาจจะคล้ายเกม Deep Broken อยู่นิดหนึ่ง แต่ด้วยความสนุกแล้ว map นี้ถือว่าเป็น map ที่น่าสนุกที่สุดแล้ว เข้าไปเล่นในสักพักมันจะสอนเราทางด้านของการเคาน์เตอร์ การ parry หรือการป้องกัน และยังสอนเราในการอัพ skill up อาวุธหรืออะไรอีกมากมาย พอเราฝึกเสร็จแล้วเราก็สามารถเดินทางเข้าสู่ การไล่ฆ่าอสูรได้ พอเราเข้ามาในตัว map ปุ๊บมันก็จะมีพวกอสูรที่อยู่ตาม map ต่างๆ ให้เราไปจัดการฆ่าเพื่อเก็บตังค์ เอามาทำปานไฟปานอะไรนั่นเอง ในและใน map แบบนี้นั้นก็จะมีปานให้ทำเยอะแยะมากมายจนถึงปานไฟปานหมอกปานความรักปาน วัชพืชด้วยไหมเฮียแล้วก็ยังมีอะไรอีกมากมาย และการต่อสู้ของแบบนี้นั้นถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากทั้งการป้องกันการ parry การ dodge การ dash การหลบและยังมีบอสใน map ที่ค่อนข้างที่จะโหด ต้องใช้ฝีมือในระดับหนึ่งถึงจะสามารถจัดการได้ และนี่ก็คือ map Demon Slayer Midnight Sun map ที่ สี่ Demon Slayer RPG ทู map แบบนี้นั่นก็จะมีความน่าเล่นอย่างมาก ซึ่งมันมีการผสมปนเปจากอนิเมะเรื่องอื่นอีกด้วย พอเปิดเข้าเกมมาแล้วเราก็สามารถไปรับ quest จากคนคนนี้เพื่อให้ไปส่งของให้กับทันจิโร่ พอเราส่งของให้กับทันจิโร่เสร็จแล้วเราก็จะได้ตังค์มาจากนั้นเราก็ซื้อดาบ พอซื้อดาบแล้ววิธีการฟาร์มนั่นคือรับ quest ตีมอนนั่นเอง ก็ตีไปเรื่อยๆก็จะได้ทั้งค่าประสบการณ์ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ตังค์มานั่นเอง และสามารถเอาตังค์นั้นไปฝึกปานอื่นๆได้ หรือว่าไปหาซื้ออาวุธได้ ก็จะมีทั้งปานเสียงปานความรักปานไฟปานอะไรเยอะแยะตามสไตล์ของ map แนวดาบพิฆาตอสูร แล้วก็ยังมีโหมด พี วี พี ที่น่าสนใจทั้งการบล็อกป้องกันที่โคตรจะเท่ แล้วก็ยังมีการสวนกลับในการใช้ combo ที่โคตรจะเท่ และจุดเด่นของ map นี้นั่นก็คือการมีบอสจากเกมอื่นเข้ามา เช่นบอสจากเกมโจโจ้เข้ามานั่นเอง เช่นบอส ดิอาโบโลให้เราไปฆ่าได้นั่นเอง และนี่ก็คือ Demon Slayer RPG ทู map สุดท้ายนั่นคือ map ที่ ห้า Slayer Unleashed อ่านถูกปะวะ ซึ่ง map แบบนี้นั่นก็จะมีความน่าสนุกไม่แพ้จาก map สอง สาม map ที่ได้กล่าวมา map แบบนี้นั้นเข้าเกมมามันก็จะให้เราเลือกทางด้านของผู้หญิงผู้ชาย ถ้าเลือกเป็นหน้าของผู้ชายก็จะกล้ามใหญ่ ถ้าเป็นเรื่องของผู้หญิงก็จะตัวเรียบ แบบนี้นั้นการฟาร์มนั้นไม่ถือเป็นเรื่องยาก เพราะว่าเรายืนอยู่เฉยๆก็จะมีอีกามาส่ง quest ให้เรา เราก็สามารถรับ quest นั้นหรือไม่รับ quest นั้นก็ได้ พอเรารับ quest นั้นเสร็จ quest นั้นก็จะบอกให้เราไป ตามทิศที่ต้องการก็จะไปตามเพื่อไปส่งของหรือว่าจะไปจัดการพวกอสูรก็ได้ และแบบนี้นั้นก็จะมีทั้งด้านการให้เลือกเป็นอสูร เหมือนกับแบบอื่นๆก่อนหน้านี้ หรือให้เลือกว่าเป็น นักล่าอสูรให้เรานั้น เล่นไปเองแล้วก็จะมีพวกปานพวกอะไรให้ทำอีกตามสไตล์ของดาบพิฆาตอสูรเหมือนกัน แต่จุดเด่นของ map นี้นั่นก็คือการการที่ skill นั้นค่อนข้างที่จะ over นิดนึง แล้วก็จะกินสเปคคอมค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ยังมีบอสพวกข้างขึ้นข้างแรมอีกเยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะฆ่ายาก สามารถใช้ skill ที่ over จัดการมันได้ แต่ว่ามันก็เป็นบอสที่ฆ่ายากเช่นกัน และ map นี้นั้นก็มีความสนุกเป็นระดับต้นๆเลยทีเดียว แนะนำว่าถ้าใครหา map แนวดาบพิฆาตอสูรไม่ควรพลาดแบบนี้เป็นอันขาด และนี่คือห้า map ดาบพิฆาตอสูร อี พี สอง ที่ผมได้หามา โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปคลิปนี้แม่คลิปคลิปนี้ก็เป็น อี พี สอง แล้วนะครับสำหรับการหา map แนวดาบพิฆาตอสูรโดยหลักๆแล้วการที่จะทำให้ map แนวดาบพิฆาตอสูรนั้นดังนั้นก็จะมีอยู่ไม่กี่หัวข้อเองครับ เช่นหัวข้อที่จะทำให้ map มันดังก็จะมีทางด้านของ skill ปานทางด้านของการ พี วี พี skill ของพวกอสูรแล้วก็โมเดลของบอสหรืออะไรก็ตามที่มันคล้ายคลึงกับทางด้านของอนิเมะมันจะทำให้ดึงดูดผู้เล่นได้หลายคนและวิธีการฟาร์มส่วนมาก แต่ละ map นั้นก็ออกจากแนวจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะจาก map ที่ผมได้หามา แต่ห้า map นี้ก็มีความสนุกและน่าเล่นเป็นอย่างมากก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้น้องกรขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe น้องกรด้วยนะฮะสำหรับใครที่อยากให้ทำ map แนวไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้ไม่ว่าจะเป็น map นารูโตะวันพีซอีกรอบนึงก็ได้นะตอนนี้รอเอ่อแลซีออกอยู่นะครับผมทางทางด้านของ map วันพีซนะผมรอเล่นอยู่ ส่วนช่วงนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรทำเลยนะเพิ่งโดน YouTube แบนไปตั้งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยไอชิปหายอยู่ดีไม่ว่าดีโดน YouTube แบนแล้วก็นะครับคลิปแนว Minecraft ผมจะเอาไปลงช่องรองผมนะครับนั่นก็คือช่องน้องกร วี สอง นั่นเองนะฮะเป็นพวกคลิปสอนโหลด Minecraft หรือคลิปอะไรก็ตามจะเอาไปอยู่ที่ช่องน้องกร วี สอง นะครับเพราะว่าลงช่องหลักไม่ได้เดี๋ยวจะโดนปิดช่องนะครับผมกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคสำหรับวันนี้น้องกรขอลาทุกคนไปก่อน บายบายละลายละลายละลาย บายบาย จุ๊บจุ๊บไม่มีอะไรหรอกยื้อเวลาให้มันครบสองนาทีเอ้ยให้มันครบแปดนาทีกูจะได้โฆษณาแบบเต็มรูปแบบโอเคบายบายจุ๊บจุ๊บ